ไอเพชรยนต์สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้านะครับมาพบกับเจ้า Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้นะครับเราเสนอขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็บอกเลยคันนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะครับได้เป็นสีน้ำตาลนะครับบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับสำหรับรถที่เป็นสีนี้นะครับแล้วใครที่กำลังจับจ้องมองหาอยู่นะครับตอนนี้นะครับหลุดมาเรียบเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วอยากจะบอกว่าคันนี้นะครับไม่ได้ติดแก๊สด้วยนะครับเป็นรถเบนซินแท้นะครับจากโรงงานนะครับไม่เคยแต่งไม่เคยทำอะไรใดๆเลยนะครับบอกเลยคันนี้สภาพสมบูรณ์มากนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าคันนี้กันนะครับในส่วนของกระจังหน้าคันนี้นะครับได้เป็นโครเมียมสามเส้นนะครับค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็รถสภาพดีมากนะครับตัวไฟหน้านะครับได้เป็น multi-reflector นะครับดวงไฟใหญ่ๆนะครับเหลี่ยมสันคมนะครับครบทุกจุดนะครับบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้างตัวรถคันนี้กันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ล้อนะครับล้อคันนี้นะครับเป็นอ่าล้อแม็กจากโรงงานนะครับแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแม็กขอบสิบหกนะครับตัวยางนะครับยางร่องลึกๆอยู่เลยนะครับเป็นยางมิชลินด้วยนะครับสำหรับอ่าตัวรถคันนี้นะครับ เรามาดูกันที่กระจกต่อนะครับกระจกนะครับเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับสวยงามมากนะครับตัวมือจับนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับ อ่าค่อนข้างสวยงามครับตัวคันนี้นะครับยังไม่ได้ติดฟิล์มให้นะครับแต่ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับเดี๋ยวเรามีบริการติดฟิล์มให้นะครับแต่จะต้องมาเฉพาะใน อ่าไลฟ์คลิปนี้เท่านั้นนะครับติดต่อมาตามคลิปนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมีพิเศษให้นะครับนะเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับเรามาเริ่มกันที่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายนะครับได้เป็น แอล อี ดี นะครับสวยงาม มากๆนะครับเข้ากับตรงตัวรถมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ แล้วก็คิ้วฝากระโปรงนะครับอันนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับสวยงามนะครับมี ไฟทับทิมด้านล่างให้สองฝั่งนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บของรถคันนี้กันบ้างนะครับ อ่า มาดูในส่วนของช่องเก็บของรถคันนี้กันนะครับก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ อ่าแล้วก็ค่อนข้างดูใหม่นะครับในส่วนของยางอะไหล่นะครับเครื่องมือแม่แรงนะครับอยู่ครบนะครับยางนะครับไม่เคยลงพื้นเลยนะครับสำหรับยางรถคันนี้นะครับตัวดอกยางยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ในส่วนของรถคันนี้นะครับไม่เคยโดนชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะครับดูจากรอยซีลทางมะพร้าวนะครับหรือว่าจุดเม็ดอาร์ตต่างๆของรถคันนี้อยู่ครบนะครับซึ่งรับประกันได้เลยนะครับรถคันนี้ไม่เคยโดนชนท้ายอย่างแน่นอนนะครับสวยมากครับรถคันนี้บอกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในตัวรถคันนี้กันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยก่อนเลยก็ได้นะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับเป็น multifunction นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพวงมาลัยคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับสวยมากนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับไม่เคยมีการสึกหรอนะครับบอกเลยนะครับว่าสภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับและตัวคอนโซลด้านหน้านะครับได้เป็นสี two-tone นะครับสีดำนะครับตัดสีเบจนะครับแล้วก็ตกแต่งตรงขอบวิทยุตรงนี้นะครับสวยงามนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับลายเหมือนตารางหมากฮอตนะครับสวยงามเหมือนกันนะครับเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี แท้จากโรงงานนะครับแล้วก็แอร์ manual นะครับเกียร์เป็นออโต้แล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับแล้วก็ตัวช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์นะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับเกียร์เป็น ซี วี ที เจ็ด speed นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ตัวเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับสวยงามมากนะครับตัวเบาะนะครับไม่มีรอยแตกลายงานนะครับตะเข็บนะครับด้านข้างนะครับหรือว่าจะเป็นรอยด้ายต่างๆนะครับออบอกเลยนะครับว่าไม่มีรอยอาฉีกขาดขึ้นมานะครับสภาพเบาะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ อ่าห้องผู้โดยสารนะครับก็ได้เป็นเบาะหนังสามแถวนะครับสีเบจเช่นเดียวกันนะครับสวยงามนะครับก็ตัวเบาะนะครับก็อย่างในคลิปนี้เลยนะครับบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับไม่มีร่องรอยการแตกลายงานหรือว่ารอยยับรอยย่นต่างๆนะครับเบาะเหมือนใหม่จริงๆนะครับแล้วก็ ต้องอ่าที่เหนือ พื้นที่เหนือศีรษะนะครับก็ค่อนข้างสูงแล้วก็กว้างเลยทีเดียวนะครับมีช่องเก็บของด้านหลัง เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะครับในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับมีแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าเลยทีเดียวนะครับเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ ด้วยนะครับประหยัดน้ำมันนะครับได้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของในส่วนของด้านในตัวเครื่องยนต์คันนี้นะครับบอกเลยว่าครับว่าเครื่องยนต์แห้งนะครับสะอาดนะครับไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับแล้วก็จุดแต้มสีต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะครับสำหรับตัวนี้สภาพสภาพนะครับค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับเปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของน็อตนะครับแก้มขวาแก้มซ้ายนะครับหรือน็อตคานหน้านะครับเป็นสีเดิมนะครับไม่เคยขยับเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับคานแท้จากโรงงานนะครับจุดเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบทุกจุดนะครับนี่นะครับในส่วนของน็อตเนาะนี่ น็อตด้านในนะครับนี่นะครับ ซึ่งบ่งบอกว่ารถคันนี้นะครับไม่เคยโดนชนหนักอย่างแน่นอนนะครับฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะครับจุดสีต่างๆนะครับดูได้นะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับแล้วก็เครื่องหมายมอกนะครับอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเจ้า Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับย้ำนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับหรือจะเข้ามาดูรถเรานะครับสาขาใหญ่นะครับตั้งอยู่ที่กรุงเทพอ่ามีนบุรีนะครับซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับและสาขาที่สองนะครับหน้าปากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ